สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาย่างป่า เข้าป่าหาเห็ดจ้า หาเห็ด
นี่จ้าทางย่างในป่าทางย่างเข้ามาหาเห็ดจ้ะพี่น้อง ทางอันรถก็มาได้อยู่จ้ะรถพวกเพิ่นมาตัดไม้ขนไม้ออกไปขายจ้ะแต่ว่าเป็นรถส่วนตัวเข้ามากะ ถ้าเกิดว่าพวกตรวจป่ามาเจอก็ผิดกฎหมายเด้อจ้ะจ่ายแพงค่ะก็จอดไว้ข้างนอกแล้วก็ย่างเข้ามาเอาจ้ะพี่น้องเพื่อความปลอดภัยได้ออกกำลังกายนำจ้ะพี่น้อง ทางนี้กฎหมายคุ้มครองป่าก็มีหลายจ้ะ
เห็นพ้อเห็ดพ้อตะเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง Madee MeesukPlus พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ บ่
จ้าดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้ เห็ดมันปูท้ายฤดูบัดนี้คือสิท้ายจริงๆนะจ้ะเพราะว่า อากาศมันเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วจ้ะยามมื้อเช้าก็ติดลบแล้วจ้ะลบหนึ่งลบสองบางมื้อจ้ะ แล้วก็อากาศก็ดีมีแดดอยู่ค่ะแต่ว่าก็เย็นเย็น เห็ดก็จะเริ่มเบิดฤดูกาลเห็ดจริงๆแล้วจ้ะมื้อนี้ ก็แบบว่ามาหาเพื่อส่องเบิ่งว่ามันมีบ่ ก็มีน้อยๆจ้ะพี่น้องแต่ก็ มาเก็บมาเข้าป่าไปจ้ะสดชื่นดี อากาศก็เย็นเย็นจ้ะพี่น้อง ก็พอได้เก็บ งามอยู่จ้ะพี่น้องดอกเห็ดแต่ว่าออกห่างกัน โอ้ยอันนี้อยู่ใต้ไม้จ้ะพี่น้องใต้กิ่งไม้เล็กๆน้อยๆจ้ะ ดอกบานแล้ว แต่ก็เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง ตรงใดที่อั่นบ่ได้บ่ใต้กิ่งไม้ก็มีฮอยคนเข้ามาหาคือเก่าล่ะจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าป่าก็ป่าเก่าๆนี่ล่ะจ้ะแต่ว่า เห็ดมันก็เริ่มออกน้อยแล้วอากาศมันเย็นพี่น้องอากาศเย็น ยามมื้อคืนยามมื้อเช้าเย็นแรงแรงจ้ะ หาเห็ดใน อันฤดูใบไม้จะร่วงแล้วจ้ะ จักว่าเห็ดจักว่าใบไม้สีเดียวกันใบไม้ก็เริ่มสีเหลืองเหลืองแล้วก็ร่วง ความหนาวเย็นจะเข้ามาแล้ว หาเห็ดท้ายฤดูกาลอันนี้คือ ท้ายอีหลีล่ะจ้ะพี่น้องบ่ค่อยบ่ค่อยเจอเห็ดเลยจ้ะอากาศเย็นโพดเห็ดบ่ค่อยออกแหม แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะหามาหลายรอบแล้ว ได้ประโยชน์จากป่ามาหลายรอบแล้ว รอบนี้ก็มาย่างป่านำแหน่เบิ่งส่องเห็ดนำจ้ะใบไม้กำลังสิเริ่มเปลี่ยนสีนำจ้ะบางต้นก็เปลี่ยนบางต้นก็บ่ทันละเปลี่ยนจ้ะพี่น้อง อีกประมาณบ่โดนนี่ก็เดี๋ยวก็ร่วงเบิดแล้วจ้ะ หมู่ที่เปลี่ยนสี อันนี้กำลังจะเริ่มเปลี่ยนจ้ะ โอ้ เห็ดหยังน้อนี่พี่น้อง เห็ดคล้ายๆเห็ดหลินจือเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอาดอกจ้า บ่รู้จักจ้ะพี่น้อง นี่จ้า หาเห็ดมื้อนี้เห็ดท้ายฤดู มันปูท้ายฤดูกาลของปีนี้จ้ะ ได้พอแกงอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ออกน้อยๆก็ได้ส่ำนี้ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ได้มาหลายรอบแล้วเนาะ โอ้ มาพ้ออั่นทุ่งเลี้ยงวัวจ้ะ งัว โอ้ย ลมแฮงแฮงอยู่นี่นี่ ขึ้นมาหม้องที่เขาโล่งๆนี่ลมแฮงจ้ะ งัวอั่น อากาศดีงัวมายืนตากแดดจ้ะพี่น้อง เบิ่งงัวเบิ่ง เบิ่งกล้อง <laughs> จ้า หลังจากเก็บเห็ดแล้วเลี้ยงงัวแล้วก็กลับบ้านจ้ะบัดนี้ หาเห็ดออกกำลังกายชมวิวไปแล้วก็พี่น้องชมข้างทางจ้ะ นี่ล่ะจ้าภูเขาที่มาดีมาเก็บเห็ดมันจะเป็นทางเชื่อมหมู่บ้าน มีไม้กองที่เขาตัดไม้จากป่านี่แหละจ้ะมากองไว้ถ้าขาย ตอนนี้คือลงจากเขาจ้ะ ลงจากเขาแล้วก็จะเข้าหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ โค้งก็หลายหลายจ้ะในภูเขานี่ ลงเขาก็ค่อยๆลงมาดอกจ้ะ เพราะว่าทางมันก็แคบนำจ้ะพี่น้อง ต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสี บ่เปลี่ยนตั้งแต่ต้นสน ต้นสนนี่เขียวเบิดปีจ้ะพี่น้อง โอ้ อันนี้กองไม้เขาตัดไว้ขายอย่างหลายเลยจ้ะ ไว้แปรรูปไปทำฟืน ทำเฟอร์นิเจอร์นำจ้ะ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีจ้ะ แต่ว่าก็เย็นเย็น อุณหภูมิแค่เก้าองศาสิบองศาจ้ะตอนกลางวัน ใบไม้ก็มีหลายสีล่ะจ้ะช่วงนี้ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงแล้วก็จะหนาว หนาวเย็น ทางกลับบ้านจ้ะ นี่จะเริ่มจะเข้าหมู่บ้านแล้ว มื้อนี้หาเห็ดนำ ชมวิวไปนำ ก็บ่ได้มีสาระอิหยัง มีแต่ความเพลิดเพลินล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง ขอให้รับชมอย่างมีความสุขเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย พาชมความเป็นธรรมชาติของป่าไม้ของภูเขาวิวทิวทัศน์ อันนี้เป็นลอดทางรถไฟจ้ะข้างบนเป็นทางรถไฟ ลงมาก็จะเป็นหมู่บ้านนี่แหละจ้ะหมู่บ้านที่มาดีอยู่ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้าที่ติดตามรับชมขอให้มีความสุขสุขภาพดีแข็งแรงจ้าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ รักษาสุขภาพแล้วพบพ้อกันในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า แล้วพบพ้อกันในคลิปหน้าจ้า มีความสุขทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ